เท่เท่หู้ได้ก็ได้บ่
นี่เทหูใหญ่ได้พี่เป้
เท่บ่แม่นติ
บอกครับอย่าเทหูหน่อยเดี๋ยวมันวิดขึ้นของมันครับ
มันมาจับไปก่อน
เดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ในนั่นแหละ
โอ้นี่เขาไปอยู่นั่นเท่หูใหญ่
ครับ
อ๋อมันหมุน
อืมมันหมุนได้
มันยังนี่
เอสเอสเจ็ด
เอ็ดเจ็ด ใส่ถุงหนึ่งเลยเหรอ
ถุงหนึงเลยบ่
เงี้ยครับ มันกี่เด็ก
มันคือจิหล่นบ่
บรถหนวก
น้อยมันวางลงแล้วนะเฮ้ย
มันต้องเต็มพอดีดิ
แม่นบ่
ครับใส่มือหลด
นี่ลง
คือหลายสิบสิบโลคือกันไหม
มันไหลลงไปหูหน่อยพุ่นน่ะ
เพราะเป็นยังครับเดี๋ยวเพราะว่าจังไหนมันจะวิดขึ้นอยู่ หล่นได้วะเนาะพันอื่นคือพอดีอยู่ดิ มัน
มัน
มีถุงเดียวหรือเปล่าในในรอบเบิ่งถุงไม่เบิ่ง
<laughs> ตรงเดียว
ป้าดบ่น่าเชื่อเลยเด้ว่ามันสิเต็มได้ไหม
อ่ะปิดไปอยู่
มันน่าเสียติ
จักโล
ดูหน่อยหนึงสิบโลดิ
อืมสิบโลคือกันเหนียวคือสิเต็มคือสิล้นได้ปะ
เอามันปลูกได้หมด มันพอบ่
หืม
พอบ่
โอ้ยเจเน็ตว่าสิเหลือพุ่นเดะนี่
เหรอ
อืม
อิหยัง
ดีมันสิฮอดสิบห้าไร่ดีบ่เพราะว่าทางนี่เด้
เสียอยู่เต็มเสีย อืม
มันสี่แถวเลยบ่ สี่แถว
อืม เต็มเลย
แต่รถไถน้อยปลูกได้จักแถวสองบ่
สอง
สองกับสามบ่มีสามอยู่สามก็มี
อืมครับ
แต่ว่าสี่ถ้าบ่อย่างนั้นเพิ่นสี่ได้เด้ มันเทบ่ได้
พุ่นแล้วครับ เอาได้ไปแบ่งใส่
เอาของของผู้ใหญ่นั่นซีเลยเด้
หล่น
เด้
เออจะพูดจะเก็บเลยกับกู
ของไอ้ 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 ตาอิหยังที่ว่าร้านค้าเพิ่นอยู่ นี่นะ
มี มีใช่อ่ะ
แม่นนั่นปลูกได้ซีเด้
นี่นะครับ
รถคันน้อยๆปลูก ที่ก็ขายแม่งปลูกที่ ไปอยู่บ่ฮึมันเรียนไปอยู่บ่
ไปไปครับมันบ่ได้หนักดอกครับมันเป็น
เด้
อ๋อมันเป็นจานมันบ่แม่นไอ้แบบ
บ่แม่นบ่แม่นปานไผ
ครับมันนี่มันบ่หนักเลย อันนี้แล่นนี่ปานบ่ฮู้ว่า ปานแล่นรถเปล่าเด้
มันจะมันจะ
ต้องให้มันเสมอกันแล้วครับจังเฮาสิฮู้ว่ามันลงมันขาด
โอ้
แต่มันจังเฮาสิฮู้ว่ามันลงแบบทำเสมอบ่ ก็แปลกแต่ว่าข้าวโพดมันเต็มจนเหลือได้วะ
อืม
ตามปกตินี่ พอดีเลยเด้
มันสิพอดีกันบ่
แม่น
อันนี้มันคือเหลือได้
ทางมันหน่อยกว่าเขาบ่แม่นนะ แต่ปุ๋ยนี่บ่ถึงห้าสิบโลดอก ถังนี่ประมาณสี่สิบโลนี่มั้ง ปุ๋ย
เมื่อกี้เกี่ยวไป ปลูกอยู่ไส
ยังยังอยู่ในฝุ่นในหลืบ
โอ้ของต่อพ่อใหญ่นั่นนะให้พ่อใหญ่นั่นนะ
ที่ว่าในซอกเขาในบ่บ่ทางเขาไปในหิวไหมครับตรงไปพุ่นน่ะเสาไหม
อืม
อืม
เขาให้เช่าให้หยังเขาบ่มีเงินที่จังได๋ เขาเลยเอาพูนอยู่ข้ามคลองข้ามอิหยังไปพุ่นน่ะ
อืม
ในเหว ทางไปวัดป่านั่นบ่
แม่นเกือบ
เอ้า
บ่บ่แต่ว่าบ่ทันถึงดอก
บ่แม่นที่ที่ตามีเคยเฮ็ดบ่
ไอ้เลี้ยวซ้ายลงไปก่อนข้ามคลองไปพุ่น
เนี่ยเลี้ยวซ้าย
ได้ ได้ไปไถอยู่
โอ้ ที่พ่อใหญ่มี
อือที่ที่ว่าวัด
ที่ว่าอยู่ติดเขามันสิมีอยู่ขวามือบ่
วัด
อันแต่ว่า
อยู่ซ้ายมือ
บ่ครับอยู่ซ้ายครับขี่เข้าไปอื้อ
อยู่ซ้าย
อยู่ใต้มือ
คือยายอิหยัง
อยู่ใต้มือแต่ อยู่ใต้มือก็ฮู้จัก ไปนำวัดเขา
ผมจนว่าที่ป๊าบ่น่าเชื่อว่ามันมีที่อยู่ในนี้วะ
บ่ซั้น
มีออกไปข้างในแห่งมีอีกในวัดพุ่นน่ะ
อืม ผมยังเงือดเลยว่ามันคือมีที่อยู่ในนั้น
อยู่อยู่ในวัดนั่นที่ตะล่องเป็นร้อยไร่เด้
แม่นบ่
แม่นของตะล่อง
มันมีแต่ภูเขาภูเขาไว้ซั่น มีที่เสีย
พ่อใหญ่มีไปเฮ็ดอยู่นั่นจักกี่ปี
เป็นมุง
ตั้งหลายปี
อ๋อตามีเฮ็ดข้างนอกแต่อันนี้เขาให้เช่าข้างในมั้ง
ไอ้ที่ผืนเดียวกันกับเฒ่าเจ้าของผืนเดียวกันกับแปลงเนี่ย เป็นอาอาจารย์ เจ้าของเดียวกันกับแปลงนี้เลยแปลงที่เช่าอยู่นี่ เจ้าของเดียวกัน พ่อใหญ่มีเพิ่นเพิ่นสิบ่เฮ็ดแล้วเด้เพิ่นบ่ไหวแล้ว แต่ของเจ้าของก็หลายแล้ว
อันนี้บ่ใส่อีกเหรอตอนแรกมันคือหลายกว่าหมู่
โอ้ยเพิ่นมันจีบออกมาแล้วเด้
เอ้ยเขาพูดมาเท่าไหร่ละ
หาเอามาหาถุง
สอบ หาถุง
เขากะให้เราดิ
หาถุง
พอบ่
ราคาเท่าไหร่สาม
เฮาว่ามันสิบห้าไร่ แต่ว่าเฮาว่ามันบ่ฮอดดอกเพราะว่า เพราะว่าไอ้ ทางอีกเด้
เห็นดิ
จงทางไว้นำแต่ก่อนน่ะมัดวัดมาฮอดนี่ล่ะสิบห้าไร่ พอบ่พออยู่นำคนปลูกปะ
อืมใส่อีก งั้นมาใส่อีก มันบ่หล่นดอก
มันสิปูนหลายมันสิเหี้ย
เหี่ยดอกอันแรกก็บักหลายเลย
ตอนแรกกูตอนแรกไอ้เวกมัน บ่อยากมาใส่นี่แล้ว เอาอะไรตัวเล็กน้อย เก็บไป